ใครอยากกินอาหารต้องมาล้างลำไส้ใหญ่กันก่อนนะ ต้องมาดูแลจุลินทรีย์กันก่อนนะ นอกจากแอปเปิลเปกตินแล้วที่จะเป็นอาหารแล้ว ยังสร้างมวล bulk forming แล้ว ยังมีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เอาฟรุกโตสที่คิดว่าเป็นน้ำผลไม้หวานๆนะเอามาเรียงกัน 20 ตัว ไม่หวานนั้นนี้แต่หวานอร่อยสำหรับจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ชอบมากฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ฟรุกโตสต่อกัน 20 ตัว ถ้าเกิน 20 ตัว 20ถึง100 ตัว นี่ครับ มาจากอาร์ติโชกมาจากชิโคลี่ชื่อไม่คุ้นเลย แก่นตะวันคุ้นบ้างไหมนะพอเริ่มคุ้นไหมอินนูลิน มีฟรุกโตสเกิน 20 ตัว โอ้โห แลคโตบางชนิดชอบมาก แต่อันนี้มันเป็นคำคำอร่อย เป็นอาหารที่ดีของจุลินทรีย์ เป็นตัวสร้าง bulk forming อุจจาระ และที่สำคัญคือพวกนี้เมื่อผ่านลำไส้ใหญ่ ก็เหมือนกระดาษทราย เบอร์ละเอียดช่วยขัดผนังลำไส้ใหญ่ให้เราด้วย ไอ้โพลิปที่มันกำลังจะงอก หรืองอกแล้วมันจะได้หลุดไปด้วย
A4S Answer for Success.